แอบดู
ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนนะ
อะเร็ว ตั้งแต่เอาเร็วบอกเร็ว
ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนค่ะ
บอกอะไรดีคะ
โชคดีครับ
อันนี้ค่ะอันนี้ออยจะไม่ได้เห็นนะคะจะบอกอะไรคะจะบอกว่า จมูกแดง
จมูกแดงตาแดง
รู้นะครับตรงนู้นนะครับ
ตรงนี้อันนี้ผิดคำพูดนะคะ อันนี้ผิดคำพูดนะคะบอกจะไม่ร้องนะคะ จะเสียใจทำไมมันไปก้าวหน้าเดี๋ยวเถอะ
ไปไป
เอาละครับพี่น้องครับแอบให้ออยดู
เดี๋ยวจะโพสต์ไปเดี๋ยวจะโพสต์ไปเดี๋ยวจะโพสต์ไปให้ดู
โชคดีมีชัยนะ โชคดีโชคดี
ไปน้องไปไปโชคดีสายแล้ว
นี่ก็โอ๊ย
โชคดีมีชัยพี่ตะพล โชคดีพี่
ไปรีบเข้ารีบเข้า
bye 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 bye
ไหนบอกไม่ร้องแล้ว
ก็สิ้นปีแล้วแป๊บเดียว
นี่ไงเดี๋ยวก็ได้กลับมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวก็สิ้นปีแล้ว
แป๊บแป๊บ
เดี๋ยวก็มาแล้ว
มันไม่เที่ยวต่างจังหวัดเลย
มาแล้ว
เอาไม่ได้ขึ้นนะเนี่ย ไป
ไม่เดี๋ยวจะเหมือนตอนจบว่าไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว
อ้าวเครื่องออกไปแล้ว
ไปเร็วไปเร็วไป เออไปไป ของฝากด้วยนะของฝาก ของแถมด้วยนะ
ของฝากของแก้ว
ลืมเป็นคนแล้วลืมเป็นคนแล้ว
เดี๋ยวแม่เสิร์ชไปฟัง
ขออนุญาตตัดบทนิดนึงนะคะ อันนี้แอบมาซูมนะคะ
คนนี้อยากได้ช็อกโกแลต
แรง
เราใช้เบอร์ไหนอะไรยังไงอะ
ก็เดี๋ยวเบอร์ใหม่เบอร์อันเนี้ยเบอร์ใช้ไปก่อนยังไม่ให้แม่ปิดให้แม่ปิดประมาณที่27ก็คือให้ถึงให้เรียบร้อยอะไรเงี้ย
แล้วก็บายเบอร์ใหม่
อินเทอร์เน็ตเดี๋ยวลองดูก่อนไม่แน่ใจ
โยมมาเช่าดิกันโย มาเช่าดิ
น้องนี่เหมือน
bye bye กล้องหน่อยสิคะ
บาง
ออยบอกจะถ่ายอะไรนักหนา
ไม่เหมือน
โชคดีมีชัย
ความสูงความสูง
โชคดีครับโชคดี
เนี่ยคนนี้อยากได้ช็อกโกแลตเนี่ยร้องไห้
กลัวออยไม่ซื้อช็อกโกแลตมาฝาก
ไปไป
อ๋อ ตัวไม่ได้ของฝาก
ไปไปครับโชคดีมีชัย
ตัวไม่ได้ของฝาก
ดูVCD แล้วจะไปแอบร้องไห้คนเดียวล่ะ
จะเหลือละ
ไปน้องไปไปโชคดีออย
โชคดีครับ
โทรหาด้วยนะ
เออเราส่ง
ถึงอ่ะ
message ไปหา